สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนวรรณ เศษเลิศ เป็นผู้เข้ารับการพิจารณาคัดเลือกนักศึกษา นักเรียนพระราชทาน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก วิทยาลัยเทคโนโลยีผดุงเสนาบริหารธุรกิจ อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สาขาวิชาการบัญชี ประวัติด้านครอบครัว ดิฉันเป็นบุตรของนายพิทักษ์ และนางจันทภาเศษเลิศ มีพี่น้องทั้งหมดหนึ่งคน ดิฉันเป็นบุตรคนที่หนึ่ง และน้องชาย ปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านเลขที่ แปดสิบแปดทับสอง หมู่ที่ห้า ตำบลบ้านม้า อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ด้านการศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนวัดไม้ตาสมาชิการาม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนไตรอรุณศึกษา ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ และวิชาชีพชั้นสูง วิทยาลัยเทคโนโลยีผดุงเสนาบริหารธุรกิจ ด้วยเกรดเฉลี่ย สามจุดศูนย์แปด ด้านกิจกรรมและผลงานในสถานศึกษา ได้รับการแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทยของวิทยาลัย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นตัวแทนกิจกรรมวิสาหกิจชุมชน มอบความรู้ให้น้องๆโรงเรียนใกล้เคียง เป็นนักร้องลูกทุ่งประจำวิทยาลัย เป็นนักศึกษาจิตอาสาโรงพยาบาลเสนา เป็นผู้ช่วยวิทยากรในหมู่ลูกเสือและเนตรนารี เข้าร่วมการแข่งขันแชร์บอลประจำวิทยาลัย รายการผดุงคัพทุกปีการศึกษา เป็นตัวแทนผู้นำในการกล่าวกิจกรรมในวันไหว้ครู ทำกิจกรรมจิตอาสา เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ประกวดการทำกระทงในวิทยาลัย ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง เป็นตัวแทนขอเชิญชวนถวายเทียนพรรษา ณ วัดเจ้าเจ็ด อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เข้าร่วมกิจกรรมรับน้อง ณ วิทยาลัยเทคโนโลยีผดุงเสนาบริหารธุรกิจ จิตอาสาบริจาคเลือด ณ ที่ว่าการอำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้รับรางวัลเกียรติบัตรเหรียญทอง การประกวดขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ระดับ ปวช การแข่งขันทักษะวิชาชีพพื้นฐาน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วิทยาลัยเทคนิคพระนครศรีอยุธยา ได้รับรางวัลเกียรติบัตรเหรียญทอง การประกวดขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ระดับ ปวช การแข่งขันทักษะวิชาชีพ การประกวดนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ และกีฬา สถานศึกษาอาชีวะเอกชน ระดับชาติ ประจำปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ณ วิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออก อีเทค นับเป็นผลงานที่ดิฉันภาคภูมิใจมากที่สุด เนื่องจากดิฉันชอบการร้องเพลงไทยลูกทุ่งมาตั้งแต่เด็ก จึงใช้เวลาว่างหลังเลิกเรียน ฝึกซ้อมและฝึกฝนการร้องเพลงไทยลูกทุ่งอยู่สม่ำเสมอ จึงทำให้ดิฉันประสบความสำเร็จในวันนี้